ครับกลับมาช่วงสุดท้ายช่วงนี้
นี่แหละเมืองไทยนะคะยังอยู่กันที่จังหวัดกระบี่นะคะช่วงนี้น้องฝ้ายจะพาไปปั่นจักรยานนะคะเที่ยวชมเขาบอกว่าที่นั่นคือธรรมะ
ครับ อ่า ครับ คือ ไปงานนี้เนี่ยได้ทั้งสุขภาพด้วยนะและคุณก็ต้องสุขภาพดีพอสมควรนะ
ถูกต้องแล้วนะคะเพราะว่าเป็นการปั่นจักรยานชมวิวนะคะไปชมธรรมสถานวัดถ้ำเสือน้อยนะคะอายุเนี่ยไม่ต่ำกว่า
นะครับ ครับ
ห้าพัน ปีไม่น้อยแล้วนะจริงๆแล้วแบบนี้นะคะ
อืม อ่าเห็นบอกว่าพาไปนั่งเรือด้วยนะครับไปชมทัศนียภาพอันสวยงามกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปตามชมพร้อมกันเลยนะครับกลับมาติดตามรายการได้ใหม่นะครับวันพรุ่งนี้วันนี้เราสองคนลาไปเลยครับสวัสดีครับ
ใช่แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่แหละเมืองไทยวันนี้นะคะ เราอยู่กันที่จังหวัดกระบี่ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะจะพาท่านผู้ชมนะคะมาชมความสวยงามของวัดถ้ำเสือน้อยค่ะ ซึ่งจังหวัดกระบี่นะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่มีความสวยงามในเรื่องของการท่องเที่ยวค่ะ
ธรรมสถานถ้ำเสือน้อยที่มีอายุทางประวัติศาสตร์ไม่ต่ำกว่า ห้าพัน ปี ชาวบ้านเชื่อว่าถ้ำนี้เคยเป็นที่อาศัยของมนุษย์ถ้ำโบราณในยุคก่อนประวัติศาสตร์ ซึ่งถูกบอกต่อจากรุ่นสู่รุ่น
วัดถ้ำเสือน้อยเป็นสถานที่ที่ชนอพยพเข้ามาอยู่ในยุคแรกๆเลย คำว่าบ้านถ้ำเสือนี่ก็มาจากเหตุผลที่ว่าในอดีตเสือมากที่อยู่ตามถ้ำตรงนี้ นะครับพอชาวบ้านก็หักล้างถางพงเข้ามามาอยู่ตั้งบ้านเรือนเนี่ยเขามาตั้งครั้งแรกอยู่ในบริเวณบริเวณเนี้ยถ้ำเสือน้อยหรือถ้ำเสือในตรงนี้นะครับอันนี้เป็นความสำคัญและที่นี่เมื่อเราศึกษาเข้ามาลึกๆเราพบว่าเป็นแหล่งที่อยู่ของมนุษย์โบราณนะครับเราจะเห็นจากตรงกลองของฟอสซิลนะครับกองฟอสซิลด้านขวามือเนี่ยนะครับเป็นฟอสซิลของหอยนางรม ปกติจะใหญ่กว่านี้มากนะครับมีการขโมยออกไปเป็นรถรถสิบล้อเลย เนี่ยนี่ก็ถ้าเป็นปัจจุบันขนาดนี้ก็ถือว่าใหญ่แล้วนะครับเพราะตัวประมาณนี้เลย นะครับนี่คือกองที่มนุษย์ในยุคก่อนประวัติศาสตร์ สามพัน ถึง ห้าพัน ปีเนี่ยเขากินแล้วก็ทิ้งไว้ตามโถงถ้ำนี่เยอะมากเลยนะครับ
ธรรมสถานถ้ำเสือน้อยแห่งนี้เป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่ชาวบ้านชุมชนอ่าวลึก พยายามผลักดันให้เกิดการท่องเที่ยวในแบบฉบับ ชุมชนนันทนาการ ผ่านการปั่นจักรยานชมสถานที่สวยงามต่างๆ เพื่อสร้างรายได้ให้กับชุมชนเป็นอีกหนึ่งรายได้เสริม โดยกิจกรรมต่างๆชาวบ้านในชุมชนอ่าวลึกจะใช้สถานที่ของไร่ปีดาเป็นสถานที่ในการประชุมแลกเปลี่ยนและรองรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการมาพักและเรียนรู้วิถีชุมชนตามนโยบายทางจังหวัดกระบี่ที่ชูจุดขายกระบี่มาครั้งเดียวไม่เคยพอ เพราะห่างกันไม่ไกลมากนักนักท่องเที่ยวก็จะได้สัมผัสและเรียนรู้วิถีชีวิตริมน้ำผ่านเรือหางยาวล่องชมความสวยงามของทัศนียภาพของชายหาดที่มีความยาวประมาณ สี่ กิโลเมตรและปิดท้ายด้วยการดูปูมดแดงซึ่งเฉลี่ยหนึ่งเดือนจะเห็นเพียงแค่ สิบห้า วันเพราะต้องดูจังหวะน้ำขึ้นน้ำลง กิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ของชาวบ้านในชุมชนอ่าวลึกและบ้านเขาหินลาวเป็นเพียงสองตัวอย่างของชาวบ้านในจังหวัดกระบี่ที่นี่แหละเมืองไทยได้นำมาแนะนำท่านผู้ชมที่สนใจ